อีกไม่กี่เดือนแล้วที่ว่าที่คุณแม่แพทริเซีย กู๊ดจะได้เห็นหน้าลูกน้อยคนแรก ซึ่งตอนนี้แพทริเซียโนตยังอุบว่าลูกคนแรกเป็นเพศอะไร เพราะหลายคนเดาว่าน่าจะได้ลูกสาวหรือเปล่านะ เพราะคุณแม่ดูสวยออร่ามาก โดยล่าสุดแพทริเซียได้โพสต์ภาพลงในอินสตาแกรมว่าที่คุณแม่ใส่ชุดเดรสสีดำ ยืนเซลฟี่หน้ากระจก happy มาม้า คุณแม่ happy มาก กินอะไรก็ดูอร่อยไปหมด ว่าที่คุณแม่สวยมาก ทำเอาแฟนๆ กดไลค์และคอมเมนต์กันรัวๆ